ผม
แล้วก็ฝากถึงยังคนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็คือจะเจาะบาดาลนะเจาะบาดาลนะต้องต้องถามช่างให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราจะต้องคุยกับช่างให้ชัดเจนก่อนว่าถ้าเจาะเสร็จปุ๊บนี่ต้องเอา
ใช่ครับ เอาเครื่องมาดูให้ดู
อย่าเพิ่งจ่ายตังค์เนาะจะพูดง่ายๆอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ดูดแล้วมันให้ไม่เจอน้ำแบบเนี้ยมันจะชัดเจน
อย่าเพิ่งจ่ายตังค์ครับผม ครับผม
แต่บางครั้งเราก็ไม่ค่อยมีความรู้อย่างเงี้ย บอกเจอช่างบอกว่าน้ำเยอะน้ำเยอะพอ
ใช่ เราก็เชื่อ
ช่างโซลาร์เซลล์มาปุ๊บอ้าวไม่มีน้ำตายเลย
ไม่มี
โอเคนะครับถ้าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็เจาะบาดาลก็ ก็ผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมคิดว่านี่ <laughs> อำนาจโซลาร์เซลล์ดีกว่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาเจาะแล้วปุ๊บติดตั้งแล้วเห็นชัดเจนเลย
ครับผม
ถ้าชุดนี้พร้อมติดตั้งแล้วก็พร้อมเจาะนี่คิดเท่าไหร่ครับนี่
ถ้ามันแล้วแต่ละพื้นที่
สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านขาม หมู่ที่สามตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับบ้านผมเลยแหละนะครับไปแถวนี้เลยครับบ้านผมนี่ตำบลโนนเหมือนกัน แต่ก็อยู่บ้านข้างๆกันแล้วก็จะมีเจ้าของท่านได้ติดโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะทำในรูปแบบของคำว่าเกษตรผสมผสานเพราะว่าท่านได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมครับด้านข้างเขาจะปลูกยางปลูกอะไรกันแต่ท่านก็พยายามที่จะแบบขุดคันล้อมนะครับเพื่อที่จะทำเกษตรนะครับแล้วก็ได้ใช้บริการช่างอำนาจโซลาร์เซลล์ครับมาติดตั้งให้ตามที่เห็นเจอกันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เสียงตัวจริงอำนาจโซลาร์เซลล์
ตัวจริงครับผม
นะครับมาถึงที่นี่นะครับแล้วติดตั้งเสร็จปุ๊บมีปัญหาที่ตามมาก็คือ
บ่อบาดาลไม่มีน้ำครับ
บ่อบาดาลไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำมีอยู่แต่เป็นน้ำซึมน้อยๆพอได้เอาเข้าห้องน้ำ
อืม
แต่เจ้า
คือมันเป็นเหมือนถ้าพูดได้ง่ายๆคือมันจะติดปั๊มไว้ใช้ตามบ้านเรา
ครับไว้ใช้ห้องน้ำอะไรได้อยู่ล้างชา
อืมแต่ถ้าในกรณีที่จะทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับผมไม่พอ
อืมช่างคือถ้าเป็นช่างมืออาชีพจริงๆเนี่ยถ้าขนาดนี้เขาจะไม่เอาตังค์เนาะ ก็ประมาณนั้นแต่ช่างก็บอกว่าเป็นไงฮะน้ำพอได้ใช่ไหมหรือไง
มันก็ถือว่ามันไม่ได้แล้วครับผมมันไม่ได้แล้วเนี่ยผมมารอบลูกน้องมาสองสองรอบ
<laughs> มันไม่ได้เลยเนาะ อืม
ครั้งสุดท้ายผมมาเองเพราะว่าอ่า
อืม
เกิดจากสาเหตุคนเจาะ <coughs> จะไม่ยอมรับผิดชอบเจ้าของงานผมก็ต้องมาช่วยเจ้าของงาน
อืม อืม
เพราะว่าโซล่าเซลล์เนี่ยไปติดตั้งเนี่ยมีน้ำคือยังไงก็ทำให้ขึ้นได้
ครับ
แต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยยังไงก็ทำไม่ขึ้นครับผมเพราะว่าปั๊มโซล่าเซลล์เขาทำให้ดูดน้ำไม่ได้ดูดทราย
อืม ครับ อืม
<laughs> บางคนเข้าใจผิดนึกว่าเขาทำดูดโคลน
พอน้ำหมดมันก็จะไม่ขึ้นเนาะก็เหมือนกับแบบนี้ตอนนี้คือเปิดอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้น เปิดอยู่ครับเนี่ย
แสดงว่าข้างข้างล่างไม่มีน้ำ
มีอยู่นิดหน่อยแต่มีน้อยไม่พอที่จะผลักดัน
มันน้อย เป็นน้ำซึม
เป็นน้ำซึมตาเล็กๆตามดสักสองตานี่แหละ
อืมก็ สรุปแล้วคือ ไม่ได้มีปัญหาที่ชุดโซลาร์เซลล์แต่มีปัญหาที่ชุดชุดที่เรียกว่าการเจาะบาดาล
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ช่างก็มาถึงที่เพื่อที่จะอธิบายให้เจ้าของให้เข้าใจ
ใช่ครับผม
อืมอ่าทีนี้เอาเดี๋ยวเรารีวิวชุดกันหน่อยเอาไปเดินเดินเดินไปด้านนู้นขออนุญาตช่างเปิดเปิดไอ้ตัวนั้นให้เห็นหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงไอ้หอยโข่งตัวนั้นกี่แรงครับนี่
ครับผม สองแรงครับผม
สองแรงเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับชุด
สองแรงท่อสามนิ้ว
ชุดนี้ชุดนี้ช่างช่างติดตั้งยังไงครับนี่อย่างเช่นมันจะมี submerse กับหอยโข่งด้วยนี่
ถ้าชุดนี้อุปกรณ์ครบเซตเลยผมติดตั้งอยู่หกหมื่นสองพันบาท
หกหมื่นสองพันบาทจะได้ปั๊ม
ปั๊มอ่าหอยโข่งพันห้าร้อยวัตต์ท่อออกสองนิ้ว อ่า
อ่าเราเดินไปดูเลยครับตอนนี้เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือ
สองแรง ปั๊มหอยโข่ง
ถ้าถ้ามันทำงานอันนี้คือจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับนี่
จากโซล่าเซลล์ครับผม
อ๋อจากโซลาร์โอ้น้ำ ถ้าได้น้ำขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะ แต่ว่ามันต้องมีน้ำนะถ้าไม่มีน้ำมันมันดูดอากาศขึ้นมาเฉยๆมันไม่ได้นะ
ครับ
นี่นะครับ
นี่ก็ยังทำไม่เรียบร้อยหลานมาทำ
เนี่ยครับ หอยโข่ง อันนี้กี่แรงครับนี่หอยโข่งตัวนี้
สองแรงครับผม
สองแรง
สองแรงท่อสองนิ้ว
สองแรงท่อสองนิ้วพันห้าร้อยวัตต์เนาะ
พันห้าร้อยบาท
อืม
ดูน้ำตัก
คือถ้าในกรณีที่มีน้ำก็จะไหลแบบนี้ถ้ามีแสง
แบบนี้ ใช่ครับผม
แต่ปัญหาก็คือเวลาสูบไปปุ๊บเนี่ยน้ำจะหมดใช่ไหมครับ
น้ำไอตัวนี้ไม่มีปัญหาไอบาดาลเนี่ยตัวมีปัญหาครับผม
อืม อืม แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาน้ำน้ำไหลแล้วก็เห็นแล้วใช่ไหมครับเป็นแบบนี้
ตัวนี้ไม่มีปัญหา ครับผม
แต่ตัวที่มีปัญหาก็คือไอ้ตัวที่บาดาลมันไม่มีน้ำ
บาดาลครับผมไม่มีน้ำ
นะครับ อืม เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ช่างก็เลยมาถึงที่เลยครับ เพื่อที่จะมาดูมาดูงานครับ
กลับมาถึงที่เลย
เพราะว่า คือช่างเขาก็อยากจะติดตั้งให้มีน้ำถ้ามันไม่มีน้ำเนี่ยครับ ก็จะมาดูแลสองสามรอบแล้วใช่ไหมครับนี่
มาสามรอบแล้วรอบนี้ผมมาเลย
สามรอบแล้ว มันไม่ได้มีปัญหาที่ตัวปั๊มแต่มันมีปัญหาที่ข้างล่างไม่มีน้ำ
เดี๋ยวปิดน้ำไปแค่ก่อนเดี๋ยวน้ำก็จะแห้ง
นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเจาะบาดาลเนี่ย คือถ้าอยากจะเอาแบบชัวร์ๆผมว่า พูดได้ง่ายคือให้ช่างอำนาจนั่นแหละเจาะให้เพราะว่าถ้าเจาะเสร็จปุ๊บเขาจะเอาปั๊มมาลงเลยเนาะ
ใช่ครับผม
เขาจะรู้ว่ามีน้ำหรือไม่มีน้ำ
ใช่ครับผม
เพราะตอนนี้อำนาจโซลาร์เซลล์นี่ไม่ใช่เพียงแค่ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับมีรถจอดด้วยบริการเจาะทั่วประเทศไทย
อืม
ไม่มีน้ำไม่เอาตังค์
อืมครับ
น้ำน้อยผมไม่เอาตังค์
ไม่มีน้ำคือถ้าสรุปแล้วคือถ้าเจ้าของไม่พอใจไม่เอาตังค์เลย
ครับผม ไม่เอาตังค์ครับผม
อืม ก็เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้ ชุดนี้อยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ปั๊มสองแรง
สามสองแรง
สองแรงแล้วก็หอยโขง
เสมอก็สองแรง
อืม หอยโขงก็สองแรง
ครับแผงสี่แผงแผงโมโนเลย
ประมาณนี้พร้อมติดตั้งคือรอน้ำไหลเลย
เอาน้ำไหลรวมโครงสร้างรวมเบ็ดเสร็จหมด
อืม ถ้าคิดว่าแพงก็ไปลองไปดูเจ้าอื่นเนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือคืออย่างที่บอกว่าถ้ามีปัญหานี่ครับ อันนี้ก็วิ่งมาจากโคราชเลยอ่ามา
ครับสามรอบแล้วครับผม
มาสามรอบแล้ว
ลูกน้องมาสองผมมาหนึ่ง
อืม
ครับผม
นี่นะครับ ก็เลยมาดูว่ามันเป็นอะไรยังไงมาอธิบายถึงสาเหตุวิธีการที่จะแก้ไขบ่อนี้คือต้องทำยังไงครับ
เจาะใหม่อย่างเดียว
เจาะใหม่อย่างเดียว
ครับผม
ถ้าเจาะแล้วไม่เจอน้ำนะครับก็
ก็ต้องอันนั้นต้องถูกวิสุดวิสัยต้องคุยกับคนเจาะอ่าถ้าอย่างตั้งผมเนี่ยไม่เจอน้ำคือผมไม่เอาตังค์
อืม ครับผม
แต่กับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้
อืม เพราะว่าช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันครับผม
อืม อย่างเช่นแบบเนี้ยคือ ถ้าเป็นของช่างอันมาถ้าเจอแบบนี้คือไม่เอาตังค์
ไม่เอาตังค์ครับผม
ไม่เอาตังค์แล้วก็เก็บอุปกรณ์กลับเลย เจ้าของไม่ต้องเสียตังค์สักบาทใช่ไหม
ตังค์ครับ ไม่ต้อง ครับผม
อืม ก็คือเราอยากจะทำให้เขาให้มันได้ แต่พอมันไม่ได้ เราก็ไม่รู้จะไปเอาตังค์กับเขาทำไมเนาะ
ไม่รู้ ครับไม่รู้จะ
เห็นใจเขาอืม
ยังไงเห็นใจกันครับผมชาวเกษตรกร
เนี่ยนะครับ วันนี้ก็พามาดูชุดที่มันมีปัญหา แล้วก็มาถามช่าง แล้วก็ช่างอุตส่าห์วิ่งมาดูงานให้ คือจะให้แก้ปัญหา มันแก้ไม่ได้หรอกครับเพราะมันไม่มีน้ำ
แก้ไม่ได้ครับผม
<laughs> มันต้องเจาะให้เจอน้ำก่อน
นะให้ผมเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรเอาอะไรมาดูดมันก็ไม่ได้ในเมื่อมันไม่มีน้ำ
อืม
ครับผมเอาอะไรมาดูดก็ไม่ได้
ครับ
อย่างตัวนี้มันก็ได้ไหลนิดหน่อยพอล้างชาม ลงไปล้างชามมันนึงสักถังนึงได้อยู่
แค่นั้นบ่ครับ
แค่นั้นครับผม
อืม
มันน้ำมันไม่มีมันเป็นน้ำซึม
ครับ
มันเป็นน้ำซึมจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้จ่อหกสิบเมตร มีตาน้ำตามดอยู่สองตามั้งที่ตะแคงหูฟังเสียงน้ำไหลลงบ่อเป็นน้ำซึม
อืม แบบนั้นช่างส่วนใหญ่เขาไม่เอาตังค์นะถ้าเจอแบบนั้นแต่อันนี้ก็บอกว่า
ไม่เอาตังกันครับผม
จ่ายตังค์ไปละ จะไม่
ปัญหาหลักๆของโซล่าเซลล์ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม
ครับ
เจาะบาดาลต้องถามเขาว่ามีน้ำเยอะน้ำมากน้ำน้อยขนาดไหนเราสามารถเอาขึ้นมาใช้สอยได้มากขนาดไหน
อืม
แล้วก็โทรมาบอกคนติดโซล่าเซลล์เขาจะได้จัดแจงปั๊มให้ถูก
อืม
ครับผมบางทีน้ำน้อยไป หลักๆเลยปัญหาตอนตอนนี้ที่พวกเจาะบาดาลคือผมเจอบ่อยคือลงบ่อบาดาลไม่ได้
อืม
จังหวัดสกลนครฮิตติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ข้างบนใหญ่ล่างเล็กไปแล้วลงปั๊มไม่ได้
ข้างบนนี่หกนิ้วข้างล่างสามนิ้ว
ข้างบนเนี่ยสี่สี่นิ้วห้านิ้วข้างล่างเนี่ยสามนิ้วหมดครับ
ฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมส่วนใหญ่เลยจังหวัดสกลนครเนี่ยไปเมื่อไรผมไม่เคยได้ค่อยได้ลงปั๊ม
อืม
เจ้าของลงเองผมทิ้งไว้งั้นแหละให้ลงเอง
เขาไปเจาะใหม่ให้ลงเอง
<laughs> จบให้ลงเองนะครับผม
<laughs> อันนั้นคือสาเหตุที่เจอเนาะ
ครับผม
แล้วก็ฝากถึงยังคนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็คือจะเจาะบาดาลนะเจาะบาดาลนะต้องต้องถามช่างให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราจะต้องคุยกับช่างให้ชัดเจนก่อนว่า
ใช่ครับ
ถ้าเจาะเสร็จปุ๊บนี่ต้องเอา
เอาเครื่องมาดูให้ดู
อย่าเพิ่งจ่ายตังค์เนาะจะพูดง่ายๆอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ดูดแล้วมันให้ไม่เจอน้ำแบบเนี้ยมันจะชัดเจน
อย่าเพิ่งจ่ายตังค์ครับผม ครับผม
แต่บางครั้งเราก็ไม่ค่อยมีความรู้อย่างเงี้ยบอกเจอช่างบอกว่าน้ำเยอะน้ำเยอะพอ
ใช่ ผมก็เชื่อ
อ่าช่างโซลาร์เซลล์มาปุ๊บอ้าวไม่มีน้ำตายเลย
ไม่มี ไม่มีก็จะมาโบยโบยโบยกันไปเขาเรียกว่าโบยไปโบยมาครับผม
อืม
อย่างช่างโซล่าเซลล์ไม่โบยแล้วครับผมเพราะว่าช่างโซล่าเซลล์มามันไม่ได้ทำอะไร
ก็เห็นอยู่แล้วชัดเจน
มีปั๊มมาลงก็น้ำขึ้นไม่มีน้ำผมก็ดูดไม่ขึ้นก็แค่นั้น
อืม โอเคนะครับ ถ้าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็เจาะบาดาลก็ ก็ผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมคิดว่านี่ <laughs> อำนาจโซลาร์เซลล์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาเจาะแล้วปุ๊บติดตั้งแล้วเห็นชัดเจนเลย
ครับ ครับผม
ถ้าชุดนี้พร้อมติดตั้งแล้วก็พร้อมเจาะนี่คิดเท่าไหร่ครับนี่
ถ้ามันแล้วแต่ละพื้นที่นะผมค่าเจาะบาดาลไม่มีตายตัวอย่างในเขตโซนภาคอีสานบ้านเราเนี่ยก็สองหมื่นสามหมื่น
อืม สองสามหมื่น
เพราะว่ารถผมมันเป็นรถแอร์ใหญ่ครับเคลื่อนมามันก็เปลืองน้ำมันหน่อย
ครับผม สามคันเนาะ
สามคันอะหกล้อ
อืม
เติมน้ำมันบ่อหนึ่งทั้งไปทั้งกลับทั้งเติมทั้งทำอะไรรวบหมดรวมหมื่น
ค่าแรงค่าอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
และที่สำคัญคือถ้าไม่มีน้ำไม่เอาตังค์รับประกันตรงนั้นด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืม อุปกรณ์ก็ตรวจจับเห็นบอกว่าคือจับเห็นเลยน้ำเท่าไหร่เนาะ
จับเห็นเลยครับผม ว่ามีน้ำมากน้ำน้อยเค็มไม่เค็มรู้หมด
อืม อืม
ครับผมเอาเล่นเล่นแบบมาตรฐานเลยไม่ต้องมาเจาะหาเหมือนสมัยเมื่อก่อนแหละ
อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูหน้างานที่มันมีปัญหา แล้วก็เจอปัญหาของช่างแล้วช่างก็มาดูแลงานงานให้สุดท้ายแล้วคือ ต้องเจาะใหม่ให้เจอน้ำถ้าไม่เจอน้ำก็ติดสิบชุดก็เหมือนเดิมนะครับแบบนี้แหละ
เหมือนเดิมครับผม
โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วเจาะบาดาลเนาะ
ครับผมดูให้ดีเรียกให้ดีครับผม
อืม อืมถ้า
ระยะยาวๆ
ถ้าไม่ดี
ดูกันยาวๆครับ
ถ้าไม่ดีก็เป็นเงี้ยจ่ายแล้วจ่ายอีกก็ไม่จบสักที
ครับอย่างเนี้ยถ้าไม่ใช่ผมมาทำนะ
อืม
น้อยคนที่จะวิ่งย้อนกลับมาสามสี่ห้ารอบ
อืม
ผมไม่มาอย่างผมมาเนี่ยผมไม่เคยเรียกเอ็มร้อยขวดเดียวผมไม่เคยขอนะวันนี้ผมมาผมขอเบียร์น่ะตั้งอยู่ไม่ได้กินเลยนะครับขอแค่เบียร์นั่นน่ะมาจากโคราช
<laughs> อืม วิ่งมาจากโคราชเลย
ครับมา
อืม <laughs>
มาช่วยเจ้าของมาช่วยคุยมาช่วยหลายๆอย่างแหละ
อืม อย่างน้อยๆมาให้เจ้าของเขาได้เห็นเขาจะได้อุ่นใจนะว่าเรามาดูแลหลังขายเขาเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็มาจริงๆเลยครับเจ้าของท่านก็แบบ หลายรอบแล้วเรียกหลายรอบแล้วก็มาดูแลให้
หลายรอบ ลูกน้องผมมาสองมาลงเพิ่มมาทำอะไรเพิ่มมันก็
นะครับ
ไม่มีน้ำอ่ะสุดวิสัยผมต้องมาเอง
อืม
มาเองก็ถึงรู้ว่าบ่อบาดาลไม่มีน้ำเพราะว่า
อืม
อ่าปั๊ม submerse ทุกวันนี้มันจะมีอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์มันจะแจ้งชัดเจนเลยว่าอ่าคุณมีอะไรมั่งคุณผิดสังเกตอะไรมั่งเราดูที่อินเวอร์เตอร์
ครับ สัญลักษณ์มันจะบอกเนาะ P นั่น
มันจะบอกเป๊ะครับผม
P นี่ไหนไปดูหน่อยสิ อย่างเช่นน้ำขาดน้ำน้อยมันจะมีสัญลักษณ์บอกเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะรักบอก
อืม
นะเดี๋ยวเปิดให้ดูอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำมันจะแจ้งเราตรงมากไม่มีผิดแม้แต่เป๊ะเดียว
อืม
อย่างมันแจ้งอ่ามันจะบอกรอบมอเตอร์รอบโวลต์อ่ากำลังวัตต์กำลังแอมป์เนี่ย
ครับ
รอบมอเตอร์วิ่งสูงๆจะไม่มีน้ำไหลนั่นหมายถึงไม่มีอ่าไม่ไม่มีน้ำขังตัวปั๊ม
ไม่มีน้ำข้างล่าง ครับ
มอเตอร์มันจะวิ่งเร็ว
อืม
ครับผมเนี่ยเครื่องตัวนี้มันอาจจะมันมาตรฐานอยู่แล้ว
อันนี้คือติดตั้งให้มาตรฐานเลยแบบนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ก็บอกด้วยว่าใครติดตั้ง
เนี่ยใครมาติดนะช่างตาครับผมเนี่ย
อืม น่าจะเอาบัตรประชาชนมาติดด้วยเนาะ เขาจะได้รู้
<laughs>
เนี่ย
ช่างตาคนรอนะครับ
อันอันนี้เป็นของ submerse ใช่ไหมครับนี่
submerse ครับผมตัวนี้เปิด submerse อยู่เนี่ย
อ่า ต่อไปไหนไอของหอยโข่งล่ะ
ตัวนี้ ตัวหอยโข่ง
อันนี้หอยโข่ง โอ้ มันมีกล่องเหมือนกันบ่นี่
มันกันครับผมจะต้องมีแยกตัวของใครของมัน
อ๋อ นะครับ
ช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นครับผมคือซื้อปั๊มผมแถมกล่อง control
<laughs> มันก็ต้องมีอยู่แล้วละครับ
ใช่มันของคู่กันเด้อครับผม
ถ้าไม่มีมันจะไปใช้ทำไง
ครับผมมันของคู่กัน
อืม
ซื้อซื้อแล้วต้องผมให้ไปเอาไว้กับผมผมก็ไม่เอา
แสดงว่าชุดนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองตัว คืออันนี้จะมี
ใช่
เบเกอร์
คัดเอาหลังเต่าสลับอ่ะ
อ๋อดึง
ตรงนี้เปิดบาดาลอันนี้เราจะเปิดไว้โข่งประมาณนี้
อ๋อ สลับได้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดแล้วดึงมาตรงกลางบอก
เดี๋ยวปิดก็ดึงตรงกลางอะไรก็ไม่มีอะไรทำงาน
อ๋อ ง่ายๆเนาะ
ครับครับง่ายๆ
อืม คุณตาคุณยายก็ใช้ได้นะแบบนี้แต่ปัญหาคือเอาให้มีน้ำก่อน
ใช้ได้ครับหมดครับผม เอาให้มีน้ำ
อ๋อ นี่ถ้าถ้าถ้ามีปัญหาคือมันจะขึ้น พี แอล อย่างนี้บอก
อ่าอย่างเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้เนี่ยอ่ามันขึ้น พี แอล ของวุ้นเราก็ชากมันมาเร็ว
อืม
อ่า อย่างถ้าน้ำขาดมันก็ขึ้นเป็น พี สี่สิบแปด มันจะแจ้งโค้ดเตือนว่า
อืม
น้ำไม่มีถั่วขังตัวปั๊มนะมันจะขึ้นพี
อืม
สี่สิบแปด อย่างเงี้ยครับปั๊มหอยโข่งมันไหลอ่า
อืม ทำงานแล้วเนาะแบบนี้
อ่าทำงาน มันแจ้งสถานะเราตรงหมดเรารู้หมด
อืม เป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ สรุปแล้วปัญหาตรงนี้ก็คือ บ่อบาดาลไม่มีน้ำครับ
ไม่มีน้ำ
ก็ช่างก็เลยต้องมาดูอะไรให้หลายๆอย่าง
ครับผม
ครับ ก็อย่างว่าเลยครับ ถ้าเจอช่างบาดาลที่ เหมือนกับยังไงอะ ถ้าเขา
เขาเขาเรียกว่ายังไง
ไม่รับผิดชอบงานก็เป็นเงี้ย <laughs> คือบางครั้งก็ไม่รู้จะพูดยังไง
พูดยากครับผม
อืม
พูดไปเดี๋ยวจะคอมเมนต์มาด่านี่ก็คือ
เออพูดไปเดี๋ยวจะหาใส่ร้ายเนาะคือมันทุไม่พูดพูดยังไง
หาแต่ไรก็คือ ดูเอาครับผมดูเอาดูดีๆครับผมผมบอกเลยดูดีๆโซล่าเซลล์ น้ำบาดาลเนี่ยดูดีมันของอยู่กับเราระยะยาวมันไม่ได้อยู่แค่วันนี้
อืม ครับ อืม
ตอนนี้ มันอยู่กับเราทั้งชีวิต
ครับ
แล้วคนที่มาติดตั้งหรือเรามาซื้อมาติดเองแหละเราก็ต้องดูเวลามันเสียไม่ต้องมานั่งเสียใจ
อืม
อย่างนี้เจ้าของคนนี้ก็ยังโชคดีหน่อยที่เรียกผม
อืม
มีปัญหาคือโทรโทรปั๊บผมมาโทรปั๊บผมมาโทรปั๊บผมมา
อ่า เออ ถ้าเป็นเจ้าอื่น โอ้ยมาบ่อยขนาดนี้ใครจะมาแล้วเนาะ
ก็ ครับ ครับไม่มีใครมาแล้วครับมีแต่ผมคนเดียวเลยที่บ้าวิ่ง
<laughs> เนี่ยครับก่อนที่จะเจาะบาดาลอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเจาะเสร็จแล้วนี่อย่าเพิ่งจ่ายตังค์เขา รอให้ช่างโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งก่อนถึงจะรู้ว่าน้ำมีไม่มี
ครับ
นะครับเป็นแบบนี้แหละก็ฝากเตือนไว้นะครับสำหรับผู้ที่จะเจาะบาดาลและติดตั้งโซลาร์เซลล์ถ้าเกิดว่าคิดว่า อำนาจโซลาร์เซลล์ ไว้ใจได้อย่างเช่นผมเนี่ยก็ก็มาเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจถ้าคิดว่าดีก็ลองโทรไปสอบถามแล้วก็ลอง ติดต่อเข้าไปได้วันนี้พามาดูหน้างานที่มันมีปัญหาแล้วช่างก็ มา ให้ถึงที่แล้วก็มาบอกปัญหากันโอเควันนี้มีอะไรจะฝากถึงสมาชิกไหมครับ
ก็ฝากถึงตอนนี้ก็อ่าอย่างผมร้านอำนาจก็คือมีบริการรับเจาะน้ำบาดาลนะผมทั่วประเทศไทย
ครับผม อืม
พร้อมติดโซล่าเซลล์ราคาเป็นกันเอง
อืม
ครับผมคุยดีคุยถูกคอก็ลด
อืม
ถ้าคุยไม่ดีผมก็คิดเพิ่ม
โอ้
ครับผมแต่คือหนึ่งเจาะประกันกันไม่มีน้ำไม่เอาตังค์
แล้วสัก อ่า
ครับผมไม่มีน้ำไม่เอาตังค์น้ำน้อยผมก็ไม่เอา
อืม อืม
เว้นแต่เจ้าของพอใจ
ครับ
พอใจจ่ายค่อยจ่ายไม่พอใจจ่ายไม่ต้องจ่าย
อืม อืม
แค่นี้ครับผมรับประกันสองปี
รับประกันสองปีทั้งบาดาลทั้งโซลาร์เซลล์เนาะ
ใช่ครับผมเหมือนกัน
ถ้าไม่มีน้ำไม่คิดตังค์โอเควันนี้ขอบคุณอำนาจโซลาร์เซลล์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่คิดตังค์ ครับสวัสดีครับ